สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟ ช่องสะงำ-กัมพูชานะครับ วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 ครับ บั้งที่ 1 ป.ธนวัฒน์ บั้งที่ 2 เก่งเจริญ บั้งที่ 3 ดาวดวงใหม่ บั้งที่ 4 เพชรภูธร บั้งที่ 5 โชคนิตยา นิติยานะครับ บั้งที่ 6 เขยวังหิน บั้งที่ 7 โพธิ์เจริญ บั้งที่ 8 เพชรโพนขวาว บั้งที่ 9 นครคลังใหญ่ บั้งที่ 10 ซุปเปอร์เฮง 88 บั้งที่ 11 เขยวังหิน 12 ไผ่สีทอง 13 บ้านสะแบง 14 แอร์พระราม 9 15 สีกาตอง 16 ละอองดาวครับ ตุลาการโดยอ้ายแกแดะ บวกหลอดรำชีเบารุนแรงนะครับผม ส่วนติ๊กสีแดงเป็นหมัดเด็ดทางสูงของลุงหลอด เป็นความชอบส่วนโตนะครับผม ป.ธนวัฒน์ ไฟต์ล่าสุดมื้อนี้ก็ 400 กว่านะครับผม เขยสุวรรณก็เป็นบั้งไฟเก่งนะครับ บั้งไฟหมานลุงหลอดนะครับ นครคลังใหญ่ก็เป็นบั้งไฟหมานนะครับผม พลาดหน่อยนะครับ ซุปเปอร์เฮง 88 ก็สู้เกินร้อยนะครับผม IS นะครับผม เป็นไฟเก่ง เขยวังหินกับช่องสะงำนี่เก่งคักนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปครับ ไผ่สีทองก็บ่ สามไฟต์สี่ไฟต์แล้วนะครับผม 400 เป็นว่าเล่น มื้อนี้ก็ผ่านนะครับผม ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัว บ่ได้เกี่ยวค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ